สวัสดีครับ มาเจอช่อง Artarai เที่ยวไงไปบ่อยครับ เดี๋ยวเราจะรีวิวครับ วิธีไปโกเบโดยนั่งเรือสปีดโบ๊ทหรือเฟอร์รี่นะครับ ซื้อตั๋วตรงไหนขึ้นรถตรงไหนนะครับ ใช้เวลากี่นาทีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน เรามาซื้อตั๋วเรือนะครับ เพื่อจะไปที่โกเบนะครับนี่ High Speed Boat คนละ 500 เยนเองเป็นชาวต่างชาติ จ่ายโดย My Travel Card นะครับกรุงไทย โอเค นี่ คนละ 500 เยนครับ ประตู 1F A นะครับ แล้วไปรอขึ้น ตอนนี้เราอยู่ที่ bus stop เบอร์ 12 นะครับ อยู่หลังเคาน์เตอร์ขายตั๋วเองครับ เรารอมาถึงก็โชว์ตั๋วนะ ตามเวลาแล้วก็รอขึ้นรถ เขาจะเขียนเนี่ย for ferry terminal เดี๋ยวเราถ่ายบรรยากาศให้ดูเรื่อยๆครับ ว่าไปยังไงจนถึงโกเบ airport เลย มีการล็อกกันกระเป๋าหลุดด้วยนะเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ที่รถบัสนะครับ ที่ไปท่าเรือเฟอร์รี่แล้วครับ เดี๋ยวถ่ายทุกคนดูนะครับ ว่าเป็นยังไง เห็นเรือไหมครับนี่ ที่จะพาเราไปโกเบ airport ตอนนี้เราอยู่ในเรือแล้วนะครับ เตรียมตัวที่จะไปโกเบ airport แล้วตอนนี้กำลังนั่งรถบัสฟรีครับ เพื่อจะไปขึ้นรถใต้ดินนะครับ เพื่อเข้าไปในเมืองนะครับ และเราก็มาถึงโกเบ airport แล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องนั่งรถไฟเข้าไปในเมืองอีกทีหนึ่งนะ เพื่อไปโรงแรมนะครับ ใครมาโกเบวิธีแบบเราก็ดีนะ มาเรือเฟอร์รี่ 500 เยนนะครับ ใช้เวลา 30 นาทีเอง ก็ถือว่าเร็วและประหยัดด้วยครับ
Yes.
ตอนนี้เราอยู่ที่รถไฟ Port Liner นะครับ จากสนามบินโกเบไปลงที่ปลายทางสถานีสุดท้ายเรานะครับ ก็คือ sannomiya ครับ 340 เยนต่อคนนะครับใช้เวลาประมาณ 20 นาที เดี๋ยวเราไปดูกัน ก็รถค่อนข้างโล่งอะนะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมานั่งรถ Bus City Loop นะครับ เที่ยวโกเบ 1 วันครับ มีที่ไหนเที่ยวบ้าง เดี๋ยวตามกัน เรารอรถบัสก่อนนะด้านหลังเราเนี่ยครับ รถนำเที่ยว 65 นาที เที่ยวครบ 17 จุดเลยนะครับ นี่ใครมาโกเบต้องขึ้นเลย ตอนนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวเมืองโกเบโดยการใช้รถ Bus City Loop นะครับ one day นะครับ one day pass 700 เยนนะครับ วันนี้เราจะไปไหนกันบ้าง เดี๋ยวไปดูกันนี่สภาพรถ จะบอกวิธีการขึ้น bus loop city นะ ขึ้นไปเนี่ย1วันนะครับ700 เยนเนี่ยคุณจะได้ตั๋วแบบนี้ หน้าที่เราก็คือต้องมาเลือกว่าคุณขึ้นเดือนอะไรวันที่เท่าไหร่ก็ขูดนะใช้เหรียญขูด เสร็จปุ๊บก็โชว์ให้เจ้าหน้าที่ดูเวลาขึ้นครั้งต่อไปนะครับแค่นั้นเองง่ายๆนะโอเคเราไปลุยไชน่าทาวน์ จุดเบอร์ 4 ครับก็คือเป็นย่านไชน่าทาวน์หรือนานกินมาชินะครับซึ่งเป็นย่านดังของเมืองโกเบครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าที่เนี่ยมีอะไรให้เรากินบ้างนะครับหลักๆเราอยากมากิน เป็ดปักกิ่งอะลุย อันนี้คือ map นะครับของที่นี่อ่ะ นี่ครับไชน่าทาวน์นันกิงบุชิ มีของให้เราแบบเลือกกินเยอะมากที่ไชน่าทาวน์ ร้านนี้น่าจะเด็ดนะมีคนต่อคิวกันเยอะมาก บรรยากาศก็ยังเงียบเหงาอยู่นะครับ เราเดินไปเรื่อยและตอนนี้เรากำลังจะลองกินเป็ดปักกิ่งร้านนี้นะครับหลังจากเราเดินตะเวนทุกร้านแล้วร้านนี้คือ350 เยนครับเราเจอราคาแต่350ถึง500นะเราลองกินร้านนี้ดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวชิมให้ทุกคนดู เขาบอกมาที่นี่ต้องกินนะอย่ามาไม่ถึง350ก็เบ็ดเสร็จก็ประมาณ100ได้มั้ง ได้ไหม เกือบ100 บาทบ้านเรา นี่ เดี๋ยวลองชิมสิ มันจะเหมือนเป็ดปักกิ่งบ้านเราหรือเปล่า โอ้ my god มันมีแต่ผักอ่ะ แต่ว่า คือถ้าไปกินที่เมืองไทยใช่ไหมร้านเป็ดปักกิ่งอ่ะแป้งมันจะร้อนๆอ่ะแต่เนี่ยแป้งมันออกจะเย็นหน่อยมันก็เลยความอร่อยอาจจะแบบหายไปจากความเย็นแต่ถามว่า เป็นกิมมิกอะมาต้องกินแล้วกันเดี๋ยวพลาด เนื้อมันมาแบบปกติเราอยู่เมืองไทยเรากินแต่หนังไอ้นี่มันมาเพราะหนังพร้อมเนื้อตามต้นตำรับเมืองจีนเป็ด ที่ปักกิ่งเลยอะ และตอนนี้เรามาถึงย่านจุดที่ 15 ของรถบัสนะครับ City Loop นะครับก็คือโมโตมาชินะครับเป็นย่านถนนคนเดินครับระยะทาง 1.2 กิโลนะครับหลักๆก็จะเป็นของใช้ภายในบ้านนะครับแล้วก็เป็นพวกอุปกรณ์การเรียนนะครับแล้วก็คาเฟ่ร้านอาหารโรงแรมนะครับเดี๋ยวเราพาทุกคนเข้าไปลุยกันว่ามีอะไรบ้าง ด้านหลังเราครับคือย่านนากินมาชิหรือไชน่าทาวน์นะครับสามารถเชื่อมต่อมาจุด spot ที่ 15 นะครับของ Bus City Loop นะครับก็คือย่านโมโตมาชินะครับซึ่งเป็นถนนคนเดิน 1.2 กิโลเดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรกันบ้างนี่ ซูมไปดูทางนี้ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Meriken Park นะครับสวนสาธารณะริมอ่าวเลยนะครับ ทุกคนต้องมาถ่ายป้ายคำนี้ บีโกเบนะครับ เดี๋ยวมาไม่ถึงเนาะและที่เราเสียใจมากเราตั้งใจจะมาถ่ายกับหอคอยโกเบ แต่ปิดปรับปรุงเป็นอะไรที่แบบเซ็งมาก เรามาโกเบคืออยากถ่ายกับอันนี้เลยนะ เป็นไฮไลท์เลยอะ่ะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ทุกคนดูนะว่ามันเป็นไง ถ้ามันไม่ได้ซ่อมอ่ะนะ ตอนนี้มีซาบัก1ร้านนะครับ แล้วก็มีเป็นคล้ายๆประภาคารนะอาคารรูปเรือ นะครับ โอเค เราเดินชิลๆแถวๆนี้รอไปเรื่อยๆ เรามาถึงตัว Meriken Park เราต้องบรรยากาศ Meriken Park ครับ ตั้งติดกับตัวอ่าวเลยนะครับ ที่โกเบนะครับ ก็บรรยากาศเย็นครับ ลมพัดตลอดนี่ ภาพรวมนะครับนี่ ซาบักครับ สาขาที่ Meriken Park นี่สวยเหมือนกันครับ เพราะว่าหันหน้าไปทางอ่าวเลยนะนี่ แล้วตรงนี้มีโรงแรมครับ Oriental Hotel นะครับนี่ เป็นโรงแรมขนาดใหญ่ครับ ก็สร้างคล้ายๆแนวเรือนะตรงนี้ ตอนนี้นะครับเราอยู่บนรถ City Bus Loop นะครับ Kobe One Day Pass 700 เยนนะครับ บนรถคันนี้นอกจากจะมีเจ้าหน้าที่บริการแล้วครับ จะมีคล้ายๆเป็นพนักงานให้ความรู้ครับ เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ เจ้าหน้าที่ชุดดำคนนี้ จะมีการสลับกันทุก 17 สถานีนะครับ ถ้าใครไม่อยากลงที่ไหนเลยก็คือนั่งวน1รอบ 17 สถานีเนี่ยใช้เวลาประมาณ 65 นาทีครับ ใครมาโกเบอย่าลืมมานั่งรถลักษณะแบบนี้นะครับ เหมือน sightseeing ไปในตัวครับ และด้านหลังเราครับ จริงๆ เป็นพระเอกของเมืองโกเบครับ ใครมาต้องมาถ่ายรูปกับโกเบ Port เลยนะครับ หรือ Kobe Tower นะ แต่ว่าเรามาครั้งนี้โชคร้ายครับ ปิดปรับปรุงไงสงสัยต้องมาซ่อมที่นี่อีกครั้งหนึ่งครับ ดังนั้นเดี๋ยวมาไม่ถึงโกเบนะเนี่ย นี่เขาเขียนเนี่ย Port of Kobe กำลังปิดปรับปรุงอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาแวะเดินเล่นที่ Community Mall อีกทีหนึ่งเราก็มาโดยใช้ Bus City Loop เหมือนเดิมนะครับ ลงเบอร์ 2อยู่ที่ Harberl Land นะครับโกเบต้องมาเจอกระเช้าแดงแบบนี้ด้วย แล้วตรงนี้ก็คือเป็นปังแมนนะครับ museum เราข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ที่เป็นคล้ายๆห้างสรรพสินค้าเนอะฝั่งนู้นมันเป็น community ติดกับตัวอ่าวแล้วกันเนาะ เก็บบรรยากาศมาฝากนะครับ จบวันครับด้วยโยชินะครับ นี่ให้ โรงแรมโคตรกระทัดรัดครับ นี่คือห้องน้ำ ก็โอเคนะ ใช้ได้อยู่ครับ 18 ตารางเมตร ราคา 1,300 นะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ ให้ Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปบ๊ายบาย